รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการใต้สันติสุขค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ลงพื้นที่มาในพื้นที่ของตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ มาดูการทำงานขับเคลื่อนแล้วก็บูรณาร่วมกันของทุกภาคส่วนนะคะ โดยเฉพาะค่ะในพื้นที่ของเทศบาลตำบลปะแตแห่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบในการพัฒนาในทุกๆด้านค่ะ เพื่อให้พี่น้องในพื้นที่มีความสุขแล้วก็เกิดความสันติสุขเกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้
ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ได้ถูกยกเป็นพื้นที่ต้นแบบที่มีรากฐานของชุมชนที่เข้มแข็ง ความร่วมมือระหว่างศาสนา และการพัฒนาที่ยั่งยืน ผ่านวัฒนธรรม และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง ตำบลปะแตชื่อเดิมว่าบ้านบือแตหรือบ้านต้นสตอ จนเปลี่ยนกลายมาเป็นปะแตมาจนถึงปัจจุบันนี้ ตำบลปะแตเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอยะหา และตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2539 ปะแตถือเป็นเทศบาลตำบล และได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2555 ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอยะหา 8 กิโลเมตร การส่งเสริมและผลักดันด้านการกีฬาเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญที่ทางเทศบาลตำบลปะแตได้ดึงเยาวชนในพื้นที่ให้ออกมาฝึกฝนทักษะกีฬาที่ชื่นชอบ โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล กีฬาที่น้องๆให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับการปลูกฝังระเบียบวินัย การทำงานเป็นทีม และการมีน้ำใจนักกีฬา ซึ่งทางเทศบาลได้มีการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่มีขนาดมาตรฐาน เพื่อรองรับให้เยาวชนและประชาชนที่สนใจในกีฬาฟุตบอลได้มาออกกำลังกาย เรียกได้ว่าปะแต เป็นหนึ่งในพื้นที่ต้นแบบสันติสุขของจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ให้ความสำคัญกับกีฬาไม่เพียงในฐานะกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานหรือว่าออกกำลังกายแต่ใช้กีฬาเป็นเครื่องมือพัฒนาสังคมสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพสร้างความสามัคคีและเป็นเกราะป้องกันปัญหาสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดจนเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนเป็นคนเก่งคนดีและมีสุขภาพดีไปพร้อมกันนี่คือแนวทางที่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของชุมชนที่ต้องการให้กีฬาเป็นพลังบวกที่ช่วยเชื่อมโยงผู้คนป้องกันปัญหาสังคมและผลักดันให้ตำบลปะแตเดินหน้าสู่สันติสุขอย่างยั่งยืน
เดิมสนามฟุตบอลของเทศบาลตำบลปะแตนะครับอดีตก็เคยเป็นอบต.ตำบลปะแตอบต.ปะแต ก็ยังไม่เคยมีสนามฟุตบอลนะครับจะมีสนามฟุตบอลอยู่ตามโรงเรียนต่างๆซึ่งผมเองก็เลย คิดอยากจะสร้างสนามฟุตบอลที่ มีมาตรฐานของระดับในระดับตำบลก็คือเราก็ใช้เวลา นานพอสมควรกว่าจะได้พื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นภูเขาทั้งเราได้ภูเขาทั้งลูกตรงนี้เรามา คิดมาออกแบบมาทำเป็นสนามฟุตบอล 11 แล้วก็สนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาดใหญ่2สนามก็จะมีสนามบอล ที่เล่นได้ถึง9คน1สนามแล้วก็ มีข้างหลังก็จะเป็นสนามหญ้าเทียม เล่นได้ถึง7คนนะครับแล้วก็เราจะมีโรงยิมขนาดใหญ่มีสนามวอลเลย์บอล4สนาม สนามตะกร้อ4สนามนะครับแล้วก็จะมีอาคารอเนกประสงค์ที่จัดงานกิจกรรมของ ในระดับตำบลระดับอำเภอและก็ระดับจังหวัดนะครับก็ในนามชื่อว่าปะแตสเตเดียมนะครับเราก็มีอาคารละหมาดมีห้องน้ำบริการนะครับซึ่งตรงนี้ เราสร้างเพื่อที่จะให้เยาวชน ในตำบลปะแตได้เล่นกีฬากันนะครับแต่พอเราสร้างมาแล้วก็จะมี อำเภอใกล้ๆเคียงเขาขอมาใช้พื้นที่มาใช้บริการเราก็บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอกาบังบรรนังสตาและอำเภอเมืองบางส่วนนะครับมีอบต.ต่างๆมาใช้บริการซึ่งตรงนี้เราก็สร้างมาเพื่อให้ลูกหลานไม่ใช่เฉพาะตำบลปะแตอย่างเดียวตำบลใกล้เคียงก็อำเภอใกล้เคียงก็มาใช้บริการอยู่ครับผมใช่ครับผมเองกำลัง คิดอยู่มาตลอดว่าเราสนามตรงนี้ในเมื่อเราสร้างมาแล้วเราก็อยากจะให้ สร้างเด็กในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะตอนนี้เราก็มีลูกหลานมาเรียน กีฬามาเรียนฟุตบอลเราจะมีอะคาเดมี่เราจะมีรุ่นพี่ที่มาสอนช่วงเย็นๆเขาจะมา เด็กๆเล็กๆเขาจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเล่นฟุตบอลนะครับซึ่งเราจะผลักดันให้เป็นศูนย์กีฬาในระดับ อำเภอหรือระดับจังหวัดในอนาคตเพราะว่าเรามีพื้นที่อีกประมาณ10กว่าไร่ข้างหลังเนี่ยเราจะสร้าง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับกีฬาไม่ว่าจะเป็นในศูนย์ฟิตเนส ในศูนย์ที่พักของนักกีฬามีห้องประชุมขนาดใหญ่ในเรื่องเพื่อว่าจะได้เรียนได้ในเรื่องของการกีฬามีการฝึกอบรมต่างๆให้กับ ลูกหลานในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่ด้วยเราพยายามที่จะผลักดันให้เป็นศูนย์กีฬาในระดับ อำเภอนะครับไม่ใช่เฉพาะระดับตำบล เพราะว่าตอนนี้เรา ก็ให้ เปิดให้บริการนะครับหลายๆพื้นที่เขามาใช้บริการอยู่ครับผมก็เราก็สนับสนุนในเรื่องของการกีฬามาตลอดนักกีฬาในพื้นที่ปะแตเนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของการเตะฟุตบอลเขาจะมีชื่อเสียงไปเตะล่าเงินรางวัลต่างๆเนี่ยตามไปต่าง จังหวัดอื่นๆเขาได้รางวัลกลับมาเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าเด็กเยาวชนในพื้นที่ปะแตเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย ในเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดก็ หายแบบคือว่าตอนนี้เด็กมีน้อยมากที่เล่นยาเสพติดครับส่วนใหญ่ก็จะมาสนใจในเรื่องของการกีฬาแล้วก็จะมีช่วงประมาณสัก 4-5 โมงเนี่ยจะมารวมกันที่สนามปะแตสเตเดียมเนี่ยเขาจะมาเล่นกีฬากันตอนนี้เราก็สบายใจขึ้นในเมื่อเด็กเขาสนใจในเรื่องของการกีฬาและเราจะมีสนามพร้อมที่จะบริการให้ลูกหลานครับผม
การส่งเสริมด้านการกีฬาอีกหนึ่งผลสำคัญของการส่งเสริมที่ช่วยในการป้องกันปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน เทศบาลตำบลปะแตได้ใช้กีฬาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเชิงสร้างสรรค์ให้เด็กและเยาวชนใช้เวลาว่างไปการฝึกซ้อมและการแข่งขันแทนที่จะตกอยู่ในวงจรเสี่ยงทำให้กิจกรรมกีฬาต่างๆไม่เพียงทำให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดแต่ยังสร้างโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่พัฒนาตนเองและต่อยอดสู่การเป็นนักกีฬาตัวแทนตำบลหรือแม้แต่ระดับจังหวัดในอนาคต นอกจากการส่งเสริมด้านกีฬาแล้ว เทศบาลตำบลปะแตได้ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปะแต และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าอสม.ได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพเรื้อรัง มาเยี่ยมถึงบ้านอย่างสม่ำเสมอ การลงพื้นที่ในทุกครั้ง ไม่เพียงแต่เป็นการตรวจเยี่ยม หรือให้คำปรึกษา และยังแนะนำในเรื่องของสุขภาพ แต่ยังนำเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ที่จำเป็นไปมอบให้แก่ผู้ป่วย เพื่อให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่าชุมชนไม่ได้ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง การลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยไม่เพียงแต่ช่วยในการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพ แต่ยังสร้างผลลัพธ์ที่ลึกซึ้งต่อสังคม เพราะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชน เกิดความไว้วางใจ และความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวของชุมชน ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและศาสนา เทศบาลตำบลปะแตได้แสดงออกถึงความใส่ใจในทุกคน โดยไม่แบ่งแยก ทำให้ชาวบ้านมองเห็นถึงความจริงใจของผู้นำชุมชน ภาครัฐ และความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ร่วมกันขับเคลื่อนสังคม สู่ความสงบสุขกลับคืนสู่พื้นที่ตำบลปะแต
สมาชิกเทศบาลตำบลปะแตร่วมกับ กองสาธารณสุขของเทศบาลตำบลปะแตแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขอสมนะครับได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนพี่น้องที่ ป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้พิการเราจะมีโครงการ ทำอย่างต่อเนื่องครับเพื่อให้ขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องในพื้นที่ตำบลปะแต ซึ่งในพื้นที่ตำบลปะแตมีผู้ป่วยติดเตียงก็มากมายพอสมควรซึ่งทางเทศบาลเองเราจะมีโครงการทำเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับเป็นโครงการต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างห้องน้ำ สร้างบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาสอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มา ให้ขวัญและกำลังใจนะครับ ก็ครั้งนี้ก็ทั้งสองเขตก็อยู่ที่ประมาณ 80 นะ80 ครัวเรือนครับผมเพราะว่าเรา เป็นโครงการต่อเนื่องครับเราจะทำ2 เดือนเราจะลงพื้นที่ครั้งหนึ่ง2 เดือนถ้าเราเอา ของมาให้เช่นแพมเพิร์สถุงยังชีพอะไรประมาณนี้ เราก็จะให้ทางผู้พิการถ้าเกิด ขาดเหลืออะไรต่างๆนี้เขาจะประสานกับอสม.แล้วก็ไปรับของที่เทศบาลเราก็จะมีของ standby อยู่ตลอดครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคความดันสูงเบาหวานพวกนี้ฮะหัวใจ ที่ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็บางทีก็จะป่วยมาแต่กำเนิดก็มีแต่น้อยมากแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากโรคกลุ่มพวกนี้ครับผมเบาหวานความดันหัวใจพวกไตอะไรประมาณนี้ครับผมครับผม ก็จะมีในส่วนของกองสาธารณสุขเนี่ยเขาจะร่วมกับ รพ.สต.ของตำบลเนี่ยเราจะมีการคัดกรอง แล้วก็ลงพื้นที่ให้ความรู้แล้วก็ดูแลในส่วนของสุขภาพในเรื่องของการรักษาและก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนตลอดครับผมที่เราไปวันนี้ก็คือที่หมู่ที่1บ้านกูดงตรงนี้มันคืออดีตอะเคยเป็นส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะเป็นอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติทีเนี้ย เราจะขอโครงการจากกรมทางหลวงเขามาสร้างถนนให้แต่ทีเนี้ย ในเรื่องของการไฟฟ้าเนี่ยทางป่าไม้ก็ยังไม่ได้อนุญาตใช้พื้นที่แต่ตอนนี้ทางเทศบาลเองก็ได้ทำโครงการขอใช้พื้นที่แล้วตอนนี้เรื่องอยู่ที่ ป่าไม้เขต 13 นราธิวาสรอที่ผู้อำนวยการ กรมป่าไม้เขาอนุญาตและทางไฟฟ้าเขาพร้อมที่จะเข้าไปดำเนินการครับตรงนี้ก็ประมาณ 90 ครัวเรือนครับผมประมาณ 90 ครัวเรือนเนี่ย มันจะเป็นชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่งซึ่งตอนนี้เดิมก็ ไม่มีถนนหนทางนะเมื่อก่อนไม่มีแต่ทางเทศบาลก็ทำเรื่องขอจาก ทางหลวงชนบทเขาไปสร้างถนนให้ตอนนั้นก็จะมี โครงการของทางทหารเขาก็ใช้พื้นที่เฉพาะถนนแต่ไฟฟ้าเขาไม่ได้ขอเลยทางเทศบาลเองก็ทำเรื่องขอใช้พื้นที่เกี่ยวกับการขยายเขตไฟฟ้าอยู่ครับผมตอนนี้รออนุมัติอยู่ครับคงไม่นานครับผมซึ่งหมู่บ้านตรงนี้เขาอยู่กันมานานแล้วประมาณน่าจะประมาณ50 ปีแล้วคือชาวบ้านเขาไปสร้างที่พักอาศัยแล้วก็ไปปลูกยางปลูกอะไรต่างๆเขาก็อยู่แบบโดยแบบไม่ถูกต้องครับแต่นี้เราก็ทางเทศบาลเองก็พยายามที่จะทำให้มันถูกต้องก็เลยขอใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้
การผลักดันด้านการท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนของพื้นที่เพื่อให้เกิดความสันติสุข มีคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมีความสุข กระจายรายได้กลับคืนสู่พื้นที่ เทศบาลตำบลปะแตไม่ได้หยุดอยู่เพียงในระดับท้องถิ่น แต่ยังกลายเป็นโมเดลการพัฒนาให้กับพื้นที่อื่นๆ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะพื้นที่เทศบาลตำบลปะแตได้พิสูจน์แล้วว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ชุมชนได้รับรายได้เพิ่มขึ้น คนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างแท้จริง และที่สำคัญที่สุดคือ การท่องเที่ยวได้สร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมือและความสงบสุข ซึ่งเป็นรากฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน
ค่ะใต้สันติสุขในวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูในเรื่องของการขับเคลื่อนการทำงานนะคะของพื้นที่ของเทศบาลตำบลปะแตค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ได้อยู่กับนายกยะนะคะถือว่าเป็นนายกที่ ทุกท่านรู้จักกันดี <laughs> อยู่แบบยาวนานมากค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ยาวนาน <laughs> สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะนายกค่ะอยากจะให้นายกได้พูดถึงในเรื่องของการทำงานการขับเคลื่อนของพื้นที่ปะแต
ครับ
หนึ่งเลยถ้ามาปะแตสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้จักกันดีก็คือว่า เน้นในเรื่องของกีฬา
ใช่ครับ
อยากจะให้นายกได้พูดให้พี่ต้นได้ฟังในเรื่องนี้ค่ะ
ครับผมครับผมนายอำทัศน์ศรีสมบัติครับนายกยะเทศบาลตำบลปะแตนะครับเดิมก็เป็น
ค่ะ
ตอนอบต.ปะแต
ค่ะ
เก่านะครับผมก็เลยเข้ามาตรงนี้ผมก็เลยเดิมกับเทศบาลตำบลปะแตเนี่ยก็เป็นตำบลหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอยะหา พูดกันตรงๆว่าเป็นชนบทตรงนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ยังถนนหนทางเรื่องเกี่ยวกับสาธารณูปโภคอะไรก็ไม่มีไฟฟ้าถนนพอเราได้มาอยู่ตรงนี้เราพยายามที่อยากจะพัฒนาพื้นที่ของเราให้มีความเจริญขึ้น
อืม
เราก็เลยทำเรื่องขอยกระดับเป็นเทศบาลตำบลปะแตนะครับหลังจากนั้นเราก็ได้พัฒนาในเรื่องของถนนหนทางเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรต่างๆ กลายเป็นว่าผมเขียนป้ายอยู่ป้ายหนึ่งทางเข้า
ค่ะ
เขตเทศบาลปะแตเป็นปะแตซิตี้ที่มาของการ พัฒนาตำบลปะแตซึ่งตอนนั้นอาจจะได้ไม่เป็นเมืองอะไรเพียงแต่ว่าผมก็อยากจะให้มีแรงบันดาลใจว่าเราอยากจะพัฒนาให้เป็นเมืองนะครับจากนั้นเราก็ ทำในเรื่องของกีฬานะครับในเรื่องของการกีฬาเราก็ทำสนามบอลหญ้าเทียมมาตรฐานนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอีกโครงการหนึ่งที่เราจะพัฒนาให้เกิดรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
การท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ทำมาแล้วหลายจุดด้วยกันเช่น เดิมก็มีลาบู
อืม
มีเมืองลาบูเป็นเมืองเก่านะครับเป็นเขาเรียกอะไรการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มันอยู่เพราะมันอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติซึ่งตอนนี้เราก็พัฒนาได้คนได้รู้จัก นะครับลาบูแล้วแล้วก็ทางเทศบาลเองก็ได้สนับสนุนในเรื่องของการ การท่องเที่ยวจัดการท่องเที่ยวในเรื่องของการแคมปิ้งมากางเต็นท์มาอะไรต่างๆกลายเป็นโครงการกลายเป็นที่มาของบ้านสวนแคมปิ้ง
อืม
นะครับตอนนี้ก็ มีนักท่องเที่ยวเขารู้จักกันเยอะนะครับซึ่ง เราก็พยายามที่จะสร้างให้มันมีรายได้ให้กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องในพื้นที่เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาในเรื่องของอาหารต่างๆเนี่ยเราจะให้ชาวบ้านเขามาช่วยทำ
ค่ะ อืม
แล้วก็ชาวบ้านเขาจะมีรายได้ตรงนี้ครับผม
ค่ะก็เป็นการแบบทำงานบูรณาการร่วมกันเลยไม่ว่าจะเป็นทางในส่วนของเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลเองพี่น้องประชาชนก็ได้ประโยชน์เหมือนกันแล้วก็พื้นที่เราเรียกได้ว่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าปะแตเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในแบบล้อมรอบไปด้วยหุบเขา
ครับ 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 ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สวยงามมากๆค่ะเหมือนที่ท่านนายกบอกว่าถ้าคนที่เคยมาปะแตแล้วอะลาปู
ลาบู
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดฮิตแต่ตอนนี้ค่ะก็ละแวกใกล้ๆห่างเหมือนกับที่เราอยู่เนี่ยค่ะบ้านสวนแคมปิ้งอะค่ะกับตัวของเทศบาลเองค่ะเราห่างระยะเวลาเดินทางนี่ประมาณกี่กิโลได้คะ
ยอดฮิต ครับ ก็ประมาณ15กิโลครับผม
15 กิโล
15กิโล
อืม
ซึ่งเทศบาลตำบลปะแตเนี่ยเป็นเทศบาลที่มีขนาดใหญ่
ค่ะ อืม
ถ้าในจังหวัดยะลาคือเทศบาลตำบลปะแตที่มีเนื้อที่เยอะ200กว่าตารางกิโลเมตรเทียบเท่ากับ1อำเภอ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มี แหล่งท่องเที่ยวที่จะเกิดใหม่ๆเนี่ย นะครับมากมายเพราะเป็นพื้นที่ที่มีสลับมีหุบเขามามีหุบเขาแล้วก็มันเป็นธรรมชาติมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ในเขตเทศบาลตำบลปะแตเพราะมันอยู่ติดชายแดนมาเลด้วย
อืม
ที่ชายแดนรัฐเคด้าของในส่วนของลาบูครับผมเราสามารถที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆได้อีกหลายที่ครับ
ค่ะ ค่ะนายกคิดว่าอะไรที่สามารถครองใจพี่น้องประชาชนได้เพราะว่าเรียกได้ว่านายกนี่ก็คืออยู่มาแบบหลายสมัยมากๆแล้วแน่นอนค่ะว่าการทำงานตรงเนี้ย1จะต้องได้ใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็2การที่เราดึงหลายๆหน่วยงานเข้ามาทำงานร่วมกันบูรณาการร่วมกันตรงเนี้ยค่ะนายกคิดว่าอะไรคือหัวใจหลักที่นายกได้ยึดถือคติมาจนสามารถเนี่ยจาก
ครับ ใช่ครับ
เมื่อก่อนเป็นแค่
อบต.
อบต
ชายเล็กๆบานตำบลครับก็ที่หลักๆก็คือเรื่องความสามัคคีครับความสามัคคีว่าทางเทศบาลในเมืองว่าเป็น
ปัจจุบันนี้มาเป็นเทศบาลตำบลแล้วอะค่ะ ค่ะ
center เป็นศูนย์กลางที่ให้กับ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านชมรมอสม ชมรมผู้นำสตรี ชมรมอิหมัมตำบลปะแตชมรมครูตาดิกานี่เขาจะทำงานบูรณาการ และที่สำคัญที่สุดก็คือหน่วยงานที่ เป็นพี่เลี้ยงดูแลเราก็คือหน่วยงานของทางปกครอง
อืม
ของทางอำเภอยะหานะครับเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็มาช่วยกันดูแลในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ ในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของ เรียกอะไร มันมีอีกหลายๆอย่างที่เราจะต้องมาบูรณาการและที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องช่วยดูแลพี่น้องประชาชนให้ดี นะครับโดยเฉพาะชาวบ้านเนี่ยเราจะต้องลงพื้นที่เรา ไปสอบถามความทุกข์สุขแล้วเราต้องเอาโครงการดีๆเข้าไปให้เขาโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาดูงานทางเทศบาลเนี่ยเขามีโครงการศึกษาดูงานตลอดเราจะพากลุ่มต่างๆไปดูงานไปศึกษาไปดู
อืม
เมืองที่เขามีความเจริญแล้วก็เราก็กลับมาพัฒนาในพื้นที่ของเรา
ค่ะ
ครับ
จะเห็นได้ว่านะคะคุณผู้ชมค่ะในส่วนของเทศบาลตำบลปะแตเองค่ะนายกได้มีการขับเคลื่อนในทุกมิติเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านกีฬา
ทุกมิติครับ การกีฬา
ค่ะแล้วก็ท่องเที่ยวและที่สำคัญไม่ได้เลยก็คือในคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเพราะเห็นเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้มีการแบบลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านตรงนี้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบกิจกรรมที่นายกทำมาต่อเนื่อง
คุณภาพชีวิตนะใช่ ใช่ครับ กิจกรรมทำมาตลอดต่อเนื่องครับผมครับ
อืมค่ะ ก็ถือได้ว่าวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นการทำงานการขับเคลื่อน เรียกว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบก็ว่าได้นะคะของเทศบาลตำบลปะแตค่ะที่ขับเคลื่อนในทุกมิติเลยเพื่อให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดีขึ้นก่อนที่เราจะพาไปดูจุดต่างๆของเทศบาลค่ะท่านนายกคะให้นายกสร้างความมั่นใจหน่อยว่าแน่นอนเลยว่าปะแตบางคนไม่เคยมาพอได้ยินชื่อว่าปะแตแล้วแบบ
ใช่ใช่ครับ <laughs>
ไม่กล้าที่จะลงพื้นที่แต่พี่ต้นอยากจะบอกอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้มาเที่ยวปะแตแล้วคุณจะต้องประทับใจแน่นอนค่ะด้วยธรรมชาติด้วยมิตรภาพแล้วก็ด้วยอีกอะไรหลายๆอย่างเชื่อว่าถ้าเปิดใจมาครั้งหนึ่งรับรองว่าคุณจะติดใจแน่นอนค่ะให้นายกได้เชิญชวนเลยค่ะแล้วก็สร้างความมั่นใจว่าคุณมาแล้ว
ครับ ครับผม ก็ นะครับก็ปะแตเราก็ทำเวลานะครับก็คือว่าปะแตเราเนี่ย
ค่ะ
เดิมอะตอนปลายปี 18 ก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายไปนิดนึงจนถึงปี 53 หลังจากปี
อืม ค่ะ
53 นะเราก็ได้พัฒนาในเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน สร้างในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องความเจริญไฟฟ้าเข้ามาพัฒนาหลังจากนั้นเราก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาตลอดจนยาวนานมาถึง15
อืม
ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากจะมาเที่ยวมาเยี่ยมตำบลปะแตผมคิดว่า น่าจะมาได้และช่วงนี้เพราะว่า15 ปีที่ผ่านมาก็พวกเราก็อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็มาชมธรรมชาติมาชมแหล่งท่องเที่ยวของเทศบาลตำบลปะแตที่ทางเทศบาลได้พัฒนาเพื่อให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนตำบลปะแตดีขึ้นครับผม
เทศบาลตำบลปะแตได้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ความร่วมมือของทุกภาคส่วน คือจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่ความสันติ ความสงบสุขในพื้นที่ อย่างการจัดกิจกรรมในพื้นที่ตำบลปะแตทุกครั้ง ภาพที่เราได้เห็นก็คือ การมีส่วนร่วมของทุกคน ทุกภาคส่วน เห็นถึงพลังของความสามัคคี การยอมรับความแตกต่าง และการอยู่ร่วมกันอย่างปรองดอง ในสังคมพหุวัฒนธรรม โดยเชื่อมั่นว่าความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ เมื่อทุกคนในชุมชนมีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ความมั่นคง ภาคประชาสังคม และผู้นำศาสนา เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆในชุมชน โดยเน้นย้ำถึงบทบาทของแต่ละหน่วยงานในการเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเข้าใจอันดี และการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สุขได้เมื่อเรารวมเป็นหนึ่ง ซึ่งจะนำพาสันติสุขที่ยั่งยืนมาสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป ที่นี่คือเทศบาลตำบลปะแต ต้นแบบของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่เราได้เห็นการทำงานการขับเคลื่อนของถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ตัวอย่างกับเทศบาลตำบลปะแตค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวการส่งเสริมด้านกีฬาแล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะและนี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความเข้มแข็งนั่นก็คือเทศบาลตำบลปะแตในพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะครั้งต่อไปนั้นนะคะคุณผู้ชมพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบเรื่องราวอะไรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะขอทิ้งท้ายกับแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของตำบลปะแตนั่นคือบ้านสวนแคมปิ้งแห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ